สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมปืนกิตติพันธุ์นะครับโอ้โหไม่ได้ทำคลิปยาวๆมานานเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะมา เล่าประสบการณ์ในการคิดของผมนะครับผมไม่ได้เรียนร้องเพลงมาเลยนะครับแต่ผมมีการคิดแบบนี้ไม่ถูกไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังกันว่า มีหลายๆคนบอกว่าทำยังไงให้ร้องเพลงไม่เพี้ยน นะหรือเพี้ยนน้อยที่สุดนะครับ ผมเองก็ร้องเพลงเพี้ยนนะครับไม่ใช่ว่าไม่เพี้ยนนะแต่ผมจะพยายามให้เพี้ยนน้อยที่สุด โดยการทำแบบนี้ครับเพื่อนนะ เพื่อนๆครับ ยกตัวอย่างเพลงอย่างเพลง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่นเพลงข้ามันลูกทุ่งนะครับ โอเค วิธีที่จะทำให้เราร้องเพลงไม่เพี้ยนอันดับหนึ่งก็คือ อย่างเช่นเพลงข้ามันลูกทุ่งมันเป็นคีย์ซีเนาะ เราจำเสียงดนตรีเสียงเมโลดี้เสียงโน้ตมันนะครับเนี่ยมันจะเป็น คีย์ซีก็จะมีอะไรมีโดเรมีฟาโซลาทีโด เห็นไหม เรา จำเสียงดนตรีเสียงคอร์ดเนี่ยไว้ในหัวเรานะครับมันดังแบบนี้ ให้มันอยู่ในหัวเรานะครับ แล้วสองนี่สำคัญมากๆคือการจำเนื้อเพลง จำเนื้อเพลงให้ได้ มากที่สุดคือจำแค่ว่า เหมือนเรา ไม่ต้องไปนึกถึงมันเลยนะครับเนื้อเพลงนะจำมันให้แบบว่ามันออกมาจากปากออกมาจากความรู้สึกเราเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าเราจำเนื้อเพลงไม่แม่น พอเราออกเสียงไปปุ๊บมันจะมีการพะวงเรื่องเนื้อเพลงกับเรื่องตัวโน้ตว่ามันถูกไหมนะว่ามันจะเพี้ยนไหมใช่ไหมฮะ เราจำเนื้อเพลงให้แม่นเลยแล้วค่อยมา คิดว่าที่เราจะเพี้ยนโน้ตให้น้อยที่สุดหรือไม่ให้เพี้ยนเลย ผมจะทำอย่างนี้ครับวิธีของผมนะวิธีของผมนะ เอาผมยกตัวอย่างอย่างเช่นข้ามันลูกทุ่งนะครับ ข้ามันลูกทุ่งถ้าร้องธรรมดานะ โดยไม่ได้เชื่อมเดี๋ยวผมจะบอกว่าการเชื่อมคำของผมทำแบบไหนนะครับ ร้องแบบธรรมดาก่อนนะ ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย เอาแค่วรรคเดียวก่อนนะ อันนี้ผมร้องแบบว่าร้องธรรมดาไป ธรรมดาเลยไม่มีการมีเชื่อมคำข้างใน เป็นลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ครับผมทำแบบนี้ ผมจะเก็บลม ไม่ต้องเก็บลมเยอะนะเก็บลมพอที่เราไม่ใช่ว่าโอ้โหเราจนอึดอัดเก็บลมการปล่อยการร้องเพลงออกมาก็เพียงแต่ว่าเก็บลมให้มากกว่าที่เราพูดขึ้นมา สักนิดหนึ่งนะครับในความรู้สึกผมนะ เก็บลมให้มากกว่าที่เราพูดเนี่ยขึ้นมานิดหนึ่ง เก็บลมปุ๊บแล้วค่อยๆปล่อยลม จำเสียงเมโลดี้ในหัวนะครับจำเสียงคอร์ดไว้ จำเสียงคีย์เสียงดนตรีในหัวไว้นะครับ แล้วค่อยๆปล่อยเสียงออกมา แล้วให้มีหนักเบาอย่างที่ผมเคยบอกมีอย่างยกตัวอย่างเช่นข้ามลูกทุ่งเนาะ มันจะมีข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย มันจะมี dynamic มีการหนักเบา ของ เพลงนั้นนะครับ ถ้าเราร้องไปแบบโดโดไปเลย พอถามว่าเพราะไหมก็เพราะแต่ว่ามันจะไม่มีอารมณ์เพลง นะครับ แล้ว การที่ทำให้มันเพี้ยนน้อยเพิ่มเข้าไปก็คือทำแบบนี้ครับ ผมจะยกตัวอย่างแค่วรรคนี้นะครับ ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสี่สาย ผมจะทำแบบนี้ ให้เราฟังรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเพี้ยนหรือมันไม่เพี้ยนเลยนะครับ ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย สังเกตไหมครับว่า ผมจะมีการเชื่อมของแต่ละคำเช่นข้ามันลูกทุ่ง ข้ามันมันจะมีตรงกลางตรงเนี้ย ที่จะไปข้ามันเนี่ยถ้าเราร้องตรงๆก็ ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย ถามว่าเพราะไหมอย่างนี้ก็เพราะแล้วก็ไม่เพี้ยนด้วย แต่ถ้าเราเพิ่มการเชื่อมหรือการเหมือน ผมจะใช้คำว่าไงดีอ่ะผมใช้ การต่อเนื่องของคำให้มันไป ถึงคำนั้น มันจะเป็นแบบนี้ครับ ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย เห็นไหมครับมันจะมีการเชื่อม ข้ามาหามัน ลูกไปหาทุ่ง ข้า ในวรรคของมันนะข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสายเนี่ย มันจะมีการนิดนึงอ่ะถ้าสังเกตถ้าเพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะครับมันจะมีตัวเชื่อมอยู่ตรงกลางนิดนึง เนี่ย ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย ไหม แล้วเราก็ ร้องต่อเนื่อง ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ มันจะ มีช่องที่เราเชื่อมต่อมาในวรรคนั้นนะครับในช่องของคำคำนั้นแล้วเราก็ค่อยปล่อยลม อย่าไปปล่อยลมแบบ เท่ากันหมดแล้วลมมันจะหมดเร็ว นะครับ คำไหนที่มันเบาเราก็ใส่ลมน้อยลงไปคำไหนที่มันหนักขึ้นมาเราก็เพิ่มลมเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้ร้องไม่ค่อยเพี้ยนและเราร้องเพลงมีเขาเรียกว่า มี dynamic มี power อยู่ในนั้นด้วย นะครับ ผมเองผมไม่รู้เหมือนกันว่านี่วิธีนี้คืออะไรนะครับแต่ผมใช้วิธีแบบนี้ในการร้องเพลงสังเกตตัวเองว่าทำแบบนี้นะครับแล้วก็ มีหลายๆอาจารย์ที่บอกว่าเก็บลมแล้วร้องจากอกจากคอ จาก หน้าผากจากเคสอะไรแล้วแต่นะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ผมนะ <coughs> จะทำแบบนี้ทุกครั้งที่ ผมร้องเพลง ผมจะให้เสียงเนี่ยออกมาข้างหน้าเนี่ย หมดเลย ออกมาให้เหมือนเอาลมออกมาจากหน้าเราเนี่ยออกมาให้หมด ไม่ได้ออกมาแค่ปาก ไม่ได้ออกมาแค่จมูกไม่ให้ขึ้น หน้าผากหรือหัวเสียงสูงอะไรแบบนี้เพราะว่าเพลงทุกเพลง เพลง หนึ่งเนี่ย มันจะไม่มีหรอกว่าเราจะไปร้องอันนี้ ที่จมูกนะอันนี้ที่หน้าผากอันนี้ที่หน้าอกมันรวมไปหมดเลยมันรวมไปหมดเลยเพราะฉะนั้นการเตรียมของผมการเตรียมเสียงของผมคือ ผมเก็บลมแล้วผมปล่อยออกเสียงออกมาจากข้างหน้าทั้งหมดใบหน้าผมทั้งหมดเนี่ย ผมเอาออกมันออกมา หมดเลย ลองสังเกตนะสมมติว่าเราร้องเพลงบางคนร้องเพลงทำไมรู้สึกว่ามันกลั้นกลั้นอั้นอั้น เราเองก็รู้สึกคนฟังก็รู้สึกนะครับเช่นอย่างนี้นะครับลักษณะ ผมเองก็เคยทำแบบนั้นนะเช่นอย่างเพลงข้ามาลูกทุ่งเนี่ยถ้าเราร้องกั้นกั้นมันจะเป็นแบบนี้ ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีใส ผูกได้เชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ เสียงมันจะอยู่ประมาณแค่ช่วงนี้ หน้าอก ถึงประมาณปากเรา แต่ถ้าเราร้องเพลงทุกเพลงผมใช้คำว่าทุกเพลงนะ แล้วให้มันขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยให้มันวนเวียนอยู่ในหน้าเราเนี่ยในอกในตัวเราทั้งตัวเลยใช้ body ทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างเพลงข้ามันลูกทุ่งนะ ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควายเอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ มันจะรู้สึกว่า คนฟังก็รู้สึกว่าเราร้องเพลงไม่เกร็ง แล้วคนฟังจะรู้สึกไม่อึดอัดตัวเราเองก็จะรู้สึกไม่อึดอัดไม่เหนื่อยด้วยเหมือนกันนะครับ มันคือผมเนี่ยผมใช้หลายๆวิธีที่ ใช้ตัวเองเป็นตัววัดนะครับว่าเฮ้ยร้องแบบเนี้ย มันกั้นถ้าดันขึ้นมาอีกหน่อยถ้าเอาเสียงขึ้นมาออกให้หมดเลยออกมาทั้งตัวทั้งหน้าเราเนี่ยผมว่าเสียงเรามันจะออกมาโดยไม่ต้อง เรียกว่าอะไรไม่ต้องไปกั้นมันเลยนะครับ เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับผมเองไม่รู้วิธีจะบอกแบบไหนในภาษาของนักร้องนะผมก็เพียงแต่ว่าเพื่อนๆครับทุกคนเวลาร้องเพลงนะ ให้ เก็บลมไม่ต้องเก็บมากจนแบบเรารู้สึกว่า มันแน่นอะไรกันก็คือเก็บลมมากกว่าเราพูดหน่อยนะครับเพราะการร้องเพลงก็เสียงดังกว่าเราพูดหน่อยมันเป็นทั้งมีทั้งหนักทั้งเบาใช่ไหมครับเก็บลมพอสมควร แล้วค่อยๆปล่อยออกมา พอปล่อยออกมา ปล่อยให้มันออกมาให้มันวนทั่วหน้าเราเลยครับ ออกไปทั้งปากจมูก ออกไปทางกะโหลกเรานะครับแต่ระวังอย่าให้เสียงมันออกจมูกเสียงออกจมูกก็คือเสียงแบบ
มันลุกตุ้งข้านอนมุงสีสาย
มันโคจมูกบี้อ่ะ <laughs> ก็คือเอาลมไปออกจมูกเยอะเกินไป ให้ลมออกจากปากเราเนี่ยมากกว่าจมูกนะครับเสียงเราก็จะไม่บี้นะครับในความรู้สึกของผมนะที่ผมทำนะ เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคนที่ร้องเพลงแล้วรู้สึกว่า มันไม่ให้เพี้ยนน้อยที่สุดแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดลองใช้วิธีนี้ตามผมดูนะลองทำดูนะครับหรือว่าสงสัยหรือว่ามีภาษาวิชาการอะไรที่บอกแนะนำผมได้เลยนะครับเพื่อนๆนะพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมแนะนำแบบไหนนะครับวิธีการร้องแบบไหนลองพิมพ์มานะครับเพื่อนๆนะวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมไปกันก่อนครับติดตามช่องปืน กิตติพันธุ์ด้วยนะเพื่อนนะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ